วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีติดสติกเกอร์ ambulance อย่างถูกวิธีการเป็นยังไง ตามมาดูเลย นี่ตัดมาแล้วเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเนท
ทำไมพี่
นี่มันขาวขอบน้ำเงินนะ
จะขาวขอบน้ำเงินตรงไหน
เอาก็นี่ไงมองเป็นตัวข้างในขาว
ผมสั่งพี่ตัดอะไร
น้ำเงิน
สีน้ำเงินอ่ะแล้วผมตัดพี่สั่งขาวน้ำเงินไหม
เปล่า
เออแล้วผมสั่งพี่สีอะไร
สีน้ำเงิน
เออแล้วขาวน้ำเงินตรงไหนพี่
เอาก็นี่ไงติดแล้วเป็นสี
เอ้า ปะโถจะไปขาวน้ำเงินตรงไหนเอาพี่ดูดีๆเอาพี่กลับมาก่อนเอาพี่เอาคอกลับมาอันนี้คือสีอะไร
น้ำเงิน
มีสีขาวไหมที่ตัวหนังสือเนี่ยมีไหม
ไม่มี
เออแล้วจะเป็นสีขาวน้ำเงินตรงไหน
เอาก็แปะแล้วมันก็เป็นนี่ไงขาวน้ำเงิน
ก็ผมสั่งพี่สีน้ำเงิน
เอา
อย่างเดียวถูกไหม
เออ
เออแล้วจะมีสีขาวไหมเนี่ยโนติเกอร์มีสีขาวไหม
ไม่มี
เออ
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วสรุปยังไงผมสั่งพี่ขาวน้ำเงิน
เออ เออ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 
เออ